สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอเอ Laogirl เด้อจ้ามื้อนี้มาพบกับโอเอแล้วก็ยายข้ามเนาะพี่น้อง
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
<laughs> ตอนนี้ ตอนนี้ก็ กินข้าวเนาะพี่น้องกินข้าวมื้อนี้โอเอกะสิกลับกทมแล้วเนาะพี่น้องกลับไปสู่งานคือเก่าหลังจากที่กลับมาชาร์จแบตก็สิบกว่าวันเนาะพี่น้อง
แบบ
<laughs> สิบกว่าวัน
แจ่วเห็ดไข่ใส่แมงดา
บ่อยากไปก็ต้องไปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนทางบ่ยางนี้ดอกเนาะ <laughs> มายามใดก็ยังอยู่บ่อนเก่าเนาะอ่า
เดี๋ยวมาเฮาก็มาใหม่
นี่มื้อนี้ก็ได้ เอ่อได้แจงเฮ็ดไข่ใส่แมงดาเนาะพี่น้องหอมหอมแล้วก็แกงเฮ็ดลูกโงกไปเก็บเมื่อวานนี้แกงเฮ็ดลูกโงกเฮ็ดเผิงซะมาปีแหละพี่น้องอยู่ในนี้เนาะแซ่บพี่น้องมามื้อนี้คุ้มค่ามามื้อนี้ว่ามาซุเนี่ยคุ้มค่าแฮงเนาะพี่น้อง
แจ่วเห็ดไข่ แซ่บ อืม
บ่อยากสิว่าเลยบ่อยากบรรยายถึงมื้อวานนี้เนาะไปเก็บเห็ดตาคนพี่น้องมาสั่นหนาวคิดว่าสิไข้คิดว่าสิกลับบ่ได้อีกแล้ว
ม่วนคัก
<laughs> เนาะม่วนแฮงพี่น้องมาสุดนี้เนาะที่ว่า โอ้ยกะ ดีใจเนาะว่าสิดีละอิ่มอกอิ่มใจพี่น้อง จนบ่อยากกลับพุ่นเลยเนาะแต่ก็ต้องกลับพี่น้องเอ้ย ความจนบีบบังคับเนาะ <laughs> จังมื้อก็สิได้กลับมาอยู่บ้านเฮาคือเก่าแหละพี่น้องเพื่อนเฮาบ่ย่างหนีพี่น้องเอ้ย เอา
กินครับ
<laughs> มาก่อนสิกลับกะกินข้าวก่อนนะพี่น้อง กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องเนาะ กินข้าวก่อนออกเดินทางพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิหิวนำทางเนาะแจ่วเฮ็ดไข่ชี้มาชี้มือไม่ยากข่อย เมื่อวานนี้แจ่วเฮ็ดปวกเนาะ
อืมแจ่วเห็ดไข่
มีแจ่วเฮ็ดไข่ คักเด้อพี่น้อง มาสินี้เบิ่งว่าอีกก่อน <laughs> ได้ทั้งไปหาหน่อไม้หาหน่อไม้เก็บหอยเก็บอีปอกอีปูพี่น้องเอ้ยพาพ้นเหมือนว่านี่ได้ไปหลายหมองหลายบอนเนาะ เนี่ยที่เคยไป ได้ไปซำใดซำหนึ่งก็มีแห้งพี่น้องเอ้ย ถือว่าซัดแบดไปในโตเนาะ <laughs> ได้กินทั้งแจ่วเฮ็ดไข่เฮ็ดหลงโง่เฮ็ดปวกก็ได้กินพี่น้องถึงสิบ่ได้เก็บแต่ก็ได้กินเนาะเฮ็ดปวกกำลังออกแต่ว่าออกห่างๆบ่มีรถไปเนาะก็เลยไปขึ้นทางข้ามมิกเมื่อวานนี้ ขึ้นทางข้ามมิกขึ้นทางข้ามมิกแล้วไปได้เฮ็ดหลงโง่อืมคักๆพี่น้อง มันขาวข้ามง่ายเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้กลับมาแบบสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็บ่ง่ายเนาะพี่น้องเนาะมันจะกินฮอดแหละเพราะว่า เฮาเคยอยู่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะพี่น้องไปอยู่เมือง <laughs> ไปอยู่ในเมืองมันแบบบ่มีคือบ้านเฮาอยากหยังก็หากินก็มีแต่ซื้อกินเนาะพี่น้องมันก็เลยแบบเฮ็ดให้เฮากินฮอดหั้นนะ อยู่บ้านเฮาน่ะอยากหยังหากินแล้วได้หากับ ได้หาเองกับมือเนาะพี่น้อง ก็เลยว่ามัน มีความสุขกันแหละเนาะอ่ะ <laughs> มือต่ำก็ได้ยะขำนะพี่น้องเออ อันนี้แกงเฮ็ดแต่เมื่อคืนนี้
แข่งแต่คืนนี้บ่
อืม นี่ บ้านนี้ก็คักได้พี่น้องได้ เฮ็ดหัวเออบ่แม่นเฮ็ดไข่เฮ็ดหลงเฮ็ดเผิงเอียงสมปีน่ะโคตรสนุกสนานเลยเฮ็ดทาน ได้มันได้อรรถรสนะพี่น้องเอามากินกันเนาะหาเองกินเอง
อืมแซ่บ แซ่บ
แซ่บทุกอย่าง <laughs> อยู่พุ่นก็กลับไปอ่าไปซื้อ ไปซื้ออาหารข้าวแกงคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดหลูกหมวกหอมๆ เฮ็ดไข่ก็โอ้ยคักนี่ คักนะ เดี๋ยวเฮ็ดไข่ใส่ แมงดา <laughs> หอมคักพี่น้อง กินจนอ่ากินจนแก้มปุ้งหมดเลยเนาะ <laughs> อืม เมื่อคักเนาะ จุดจีก็ได้กินได้พี่น้องเอ้ยมือน่ะก็ไปเยื่องจุดจีจนมือเหม็นเอาไปแล้วออกแต่ว่าเขาว่าอย่างดีเนาะ
พอแล้ว นี่มาเลยเนี่ย อ่ะตัวแบบไปเลยบ่
<laughs>
มาอันก่อน
มานะ
มาเอา
โบให้คือเจ้าอย่างเนี้ยแต่แบบนี้
แต่ว่า
เครื่องก็บ่ได้ถือไปหลายดอกพี่น้องเครื่องไปถือแต่เอาแต่ตัวไปนุ่งสี่ห้าโต แล้วก็บ่ได้อัน เอาของแบบของที่มันแช่เย็นแนวบูดแนวเน่าไปหลายพอเป็นไรเนาะพี่น้อง ถือว่าบ่ได้เอาไปเลย เพราะว่าบอนโอเออยู่บัดนี้มันบ่มีตู้เย็นเด้พี่น้องโอเออยู่ห้องเช่าเนาะ ก็เลยไปซื้อไป เอาแต่เครื่องเลยล่ะ ของกินน้อยนึง เอาแต่ อันอิหยังเกาะมากกะลุนี่ กะลุนี่มักนุ่ยหั่นน่ะพี่น้องแล้วก็ มัมแห้ง ก็จะเอาฝากเนาะเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเอาอย่างอื่นไปมันก็บูดก็เน่า มันเน่าก็เลยบ่กล้าเอาไปเนาะ <laughs> อืม น้องเฮ็ดเผิง เฮ็ดเผิงอันนี้หอมหอมทั้งหอมทั้งหวาน อ่ะกินข้าวกันเนาะพี่น้องเดี๋ยว โอ้ยกะสิให้เมียผูกแขนให้ก่อนออกจากบ้านเนาะพี่น้องแล้วก็สิเดินทางกลับเนาะ
ไปเลยบ่ไปเลยบ่ เอามากระเป๋าเฉพาะรถไหวไหม
ใส่ได้บ่บ่รถนะ
ใส่เลยเบิด
ไปหายมันใส่ไว้นะแม่นี่นะ
ให้พี่หักผูกแขนให้ก่อน
แค่กระเป๋าไม่มาขาดนี่นะ
กระเป๋าก็ได้อืมกระเป๋าขาดได้น่ะ
มามาบอกออก
บ้านี่กระเป๋า เอาไปถือไปเลยเป็นเพียงอยู่นี่เดียวได้ไง นักปวด ใส่ผู้ได้ครับผู้เอ่ย ใส่ผู้ได้ครับผู้เอ่ย
ถ้าบ่ได้ก็พายเอา
มามา ถูกพี่น้องเออเบิ่งเนี่ย พี่เฮ็ดหลงงงน่ะไม่หยวนใจไปเนี่ยเลย
ถ่ายท้ายมันมีไอ้กูวะ
ถูกก็สมควรปะ พี่น้อง เออแม่ เฮ็ดหลงงงโอ้ยบ่แม่ เฮ็ดสะข้ามเฮ็ดสะข้ามเนาะหรือว่าอยู่ฟังไทยจะเอิ้นเฮ็ดตับเต่าเนาะพี่น้องก็จะเอามาขายแสนกีบ ไปพี่น้อง บ๊ายบายออกกันเด้อพี่น้องเอ้ยป่านนี้เดินทาง
ไปเด้อครับรถดีๆเด้อลูก
อืม
ไปทำงาน
บายบาย ไปก่อนละเด้อบ้านห้วย มีโอกาสหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เด้อ บ๊ายบายทุ่งไร่ทุ่งนา บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายอิหยังล่ะบัดนี้ บ๊ายบายธรรมชาติที่บ้านห้วยพี่น้อง ฤดูกาลเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะบางคนก็ได้ดำไร่ดำนาแล้วพี่น้อง เหลียวเห็นแล้วก็คิดฮอดบ้าน
บ๊ายบาย
ตอนนี้ก็เข้ามาฮอดทางลงขัวแล้วเนาะ เข้ามาทางลงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองสำนักเขตมุกดาหารเด้อจ้า นี่ป้ายบักใหญ่ไปเจอไว้เลย อ่านนำทันบ่น้อ
ฮอดแล้วพี่น้องป้าพอดีท่านรถเที่ยวนี้เลยเนาะ อ่ะ อ้าวฮอดด่านแล้วฮอดด่านแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดบขสมุกดาหารแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้กำลัง เอ่อกินข้าวแลงเนาะกินข้าวแลงก่อนขึ้นรถ ตอนนี้รถกำลังออกจากบขสมุกดาหารเด้อจ้าพี่น้อง ปลายทางสู่กทมเนาะ ค่ำแล้วพี่น้องตอนนี้เนาะหกโมงครึ่งเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ เอ่อ กรุงเทพเนาะพี่น้อง <laughs> ขึ้นตังเฮิง ไฟเขียวเด้อพี่น้องไฟเขียวไปได้ตลอด ไปกลับแล้วฮัลโหล ตอนนี้ก็ถึงหมอชิดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้โอเอกำลังมาต่อรถเมล์เนาะต่อรถเมล์กับหองพี่น้องเนาะ <laughs> ตอนนี้อยู่ เอ่อ นี่ที่รถเมล์ <laughs> มานั่งรถเมล์กลับเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันแจ้งแล้วหาโมงเช้าเนาะ เดี๋ยวโอเอขอ ขึ้นรถกันเนาะพี่น้องเนาะ
แปดบาทตลอดสายจ้าพี่น้อง เครื่องบ่หลาย สุดนี้ก็เลยแบบ นั่งรถเมล์กลับได้เนาะพี่น้อง เครื่องกระเป๋าหนึ่ง ไปแล้วจ้ารถออกเนาะ หลังจากออกแต่หมอชิตก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับ เนาะ แต่บ่รู้ว่าเป็นถนน อ่า สายใดเนาะพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นถนนอิหยังเนาะ โอ้ยเอ๊ะก็อ่านนำบ่ทันพี่น้อง ตาลายอ่านบ่เห็นเนาะ จักถนนอิหยัง ออกจากหมอชิตแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ เอ้ย ออกจากหมอชิตเลี้ยวซ้ายแล้วก็มายูเทิร์นกลับเนาะพี่น้อง ยูเทิร์นกลับถนนนี้แหละ แต่ว่า บ่รู้ว่าเป็นถนนอิหยัง ไผรู้ก็บอกแหน่เด้อจ้า บางทีพอได้เป็นบทเรียนต่อไปเนาะว่า เออ ไปหมอชิตต้องลงแบบเส้น เส้นใดเส้นใดหั้นนะเนาะ <laughs> ระหว่างทางก็สิมีหม้องมืดแหน่จักหน่อยเนาะแถวนี้พี่น้อง บ่รู้ว่าไฟ ไฟมันเสียบ่หรือเป็นจั่งใดเนาะ หรือว่าเขาเจ้าติดห้างบ่ ก็ยังบ่รู้เนาะ บ่อนแจ้งก็มีบ่อนมืดก็มีเนาะ สิเป็นบางช่วง กลับมาสู้งานต่อพี่น้องเอ้ย กลับมาสู้งานต่อ เมืองบ่ยอมหลับบ่ยอมนอนเนาะพี่น้อง ตลอดอะ <laughs> คือการสัญจรตลอดเลยเนาะพี่น้อง เมืองแห่งการสู้ชีวิต <laughs> ถนนคนฝันว่าซั้นเนาะ เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆจ้า มาสู้บัดนี้พี่น้อง มากลับมาสู้งานคือเก่า เอ้ยก็ง่วงนอน เว้าไปวนไปวนมาแล้วเนาะ ต่อไปก็เลี้ยวซ้าย บัดนี้เข้าสู่ถนนอิหยังบาดทีนี้ มีป้ายอยู่พี่น้องบ่อนเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้สี่แยก แต่โอเออ่านบ่ทัน จักเป็นถนนอิหยัง <laughs> ขี่ไปเรื่อยๆมาสองเทื่อแล้วก็ยังบ่รู้อยู่ว่ามันเป็นถนนอิหยังเนาะพี่น้อง ตอนสิเมือหานั่งแท็กซี่มา บอกเขาเจ้า บอกเขาเจ้าว่าไป ไปหม้องนั้นหม้องนี้เด้อ แต่ว่าบ่ไปหม้องที่ว่าจอดแฟร์ว่ารถสิติด เขาเจ้าถามบัดนี้ว่าไปเส้นใด บ่รู้เด้อจ้า บอกเขาเจ้า <laughs> แต่อย่าไปเส้นนั้นเนาะ <laughs> เอ้าพี่น้องเว้าไปเพลินๆเนาะ อยู่บ่อยู่ก็มาฮอดอันนี้พี่น้องสถานีรถไฟ เอ่อ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะพี่น้อง สถานีหมอชิตเนาะ อยู่หน้าสวนจตุจักรพี่น้อง เอ้ามาฮอดนี่ได้จั่งใดวะ <laughs> งงซะเหลือเกิน มาถึงนี่ได้ไงคะ <laughs> เลี้ยวซ้ายยูเทิร์น โอ๊ย อิหยังพี่น้อง เอ้า ไปต่อเนาะ ไปต่อแล้วก็มาจอดเอาผู้โดยสารเนาะ นั่งรถเมล์ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็สิแบบเอาผู้โดยสารตลอดทางเนาะ แต่ว่าช่วงเช้าเช้าคือจั่งซี้เนาะ ห้าโมง อ่า ตีห้ากว่ากว่าเนาะพี่น้อง ก็ถนนก็สิสีโล่งโล่งแหน่เนาะ โชเฟอร์ก็เลยเหยียบเอาเหยียบเอาซั้นเนาะ ก็นั่งรถเล่นก็เพลินดีเดะพี่น้อง ไปสักพักหนึ่งแล้วก็จอด แต่ว่าบ่ บ่ค่อยจอดหลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า อ่า คนยังบ่หลายนะ ผู้โดยสารยังไม่เยอะ <laughs> ไทยปนลาวล่ะเนาะ <laughs> ผู้โดยสารยังบ่หลายเนาะพี่น้อง เอาไปเอามาแล้วก็มาติดอยู่ไฟแดงพี่น้อง ไฟแดงอยู่ไสล่ะบาดนี้ <laughs> เหลือเป็นสะพานควายบ่พี่น้อง น่าจะเป็นสะพานควายเนาะ ถนนละหลายแยกนี่ <laughs> จักแยกใดเป็นแยกใดเนาะพี่น้อง บ่รู้ <laughs> มาเรื่อยแต่บ่รู้มันหลายแยกโพด จักไปสิใดแหน่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มุ่งหน้าสู่ สู่หยังเนาะบัดนี้เนาะ พี่น้องเบิ่งก่อน ตาลายคือกัน <laughs> ไปเรื่อยเรื่อย ไปเรื่อยเรื่อย แล้วก็มาจอดเอาผู้โดยสารอยู่ไสบัดนี้ อยู่ไส โอ๊ย อ๋อ อยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ สถานีห้าแยกลาดพร้าว ห้าแยกลาดพร้าวเนาะ บี ที เอส อยู่หน้าเซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วก็ไปต่อ ไปต่อ อันนี้เป็นถนนพหลโยธินเด้อพี่น้อง เออ แม่นแม่นแม่น พอแต่เลี้ยวซ้ายก็สิแม่นถนนพหลโยธินมาตลอดนั่นล่ะเนาะ แต่บ่รู้ <laughs> อ่านนำบ่ทันพี่น้อง แต่ว่าจื่อ จื่อได้ว่าหม้องนี้มัน มันเป็นถนนพหลโยธินจั่งซี้เนาะ ขึ้นบ่ บ่ขึ้นซ้ำพี่น้อง บ่ขึ้นซ้ำ ก็สิมี อ่า คนมานั่งท่ารถก็หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หลายบ่วะ <laughs> บ่หลายปานใดพี่น้อง มันยังดึกอยู่เนาะ ผู้ที่เขาเจ้าเฮ็ดงานแต่เช้าหั้นนะ เขาเจ้าก็สิมาท่าแต่เช้าหั้นแหละ มุ่งหน้าสู่อิหยัง เจอไฟแดงอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยทางหน้า เจอไฟแดงบาดนี้ เจอไฟแดงบาดนี้ก็สิเลี้ยวขวาเข้า อ่า ถนนรัชดาภิเษก แม่นบ่วะ ถนนรัชดาพี่น้อง แม่นแหละ ถนนรัชดาภิเษกเนาะ เอ้อ พิเศษ พิเศษหรือพิเศก <laughs> โอเอก็ตกภาษาไทยอีกแล้วเนาะ ผู้ใดแบบ อั่น อ่านบ่ถูกอิหยังก็แนะนำโอเอได้เด้อจ้า ตำหนิติชมกันได้พี่น้อง เพราะว่าโอเอก็บ่ได้รู้ชัดเจนคักแหล้วเนาะ แบบก็เว้าไปตามที่ตัวเองเข้าใจ <laughs> อันนี้ก็คือถนนรัชดาภิเษกเนาะพี่น้องเนาะ มาสักพักหนึ่งแล้วก็จอดเอาผู้โดยสาร เดี๋ยวไปสักพักหนึ่งก็สิฮอดหม้องเราลงแล้วเนาะ ก็สิได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมส่ำนี้ล่ะเนาะ บรรยากาศตอนนั่งรถมายามเช้าเช้าเนาะ บรรยากาศรถบ่ติด ป๊าด <laughs> สบายพี่น้อง รถบ่ติด อะ ในที่สุดก็ฮอดบ่อนลงแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง กำลังย่างกลับห้องเนาะ เอ อุ้ยพี่น้อง ข้างหลังวิวงาม วิวสวยค่ะ <laughs> เนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดห้องเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ต่อไปก็ กลับไปพักผ่อนแล้วก็มื้อแลงก็ไปเฮ็ดงานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะน้องโอเอกะสิขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะ แล้วจังมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะแล้วเราจะมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย